สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกน้ำ Channel นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งของช่องเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ วันนี้น้ำก็มี บอนสีชายชลต้นนี้นะคะ ที่คิดว่าเพื่อนๆอาจจะรู้จักกันดีแล้วเนาะ วันนี้น้องอายุครบหกเดือนกว่าแล้ว น้ำก็เลยอยากจะลองดูหัวเขาซะหน่อย ว่าหัวเขาเนี่ย ใหญ่พอที่จะทำการผ่าหัวทำจำนวนได้หรือยังมากนะคะ
หัวเขาก็ไม่ใหญ่
ประมาณเท่าหัวนิ้วโป้งมือเองนะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันก่อนนะว่าเขามีเขี้ยวเยอะหรือเปล่า โห เขาได้หลายเขี้ยวเลยค่ะ เกือบสิบเขี้ยวเลยนะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราก็ มาผ่ากันดูว่าจะได้สักกี่ชิ้น
เดี๋ยวเรา
ทาปูนแดงที่ต้นจอมเขาไว้นะคะ แล้วก็รอเขาแห้งเพื่อที่จะเอาไปลงปลูกในดินเดิมนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็ได้ผ่าหัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดแช่น้ำปูนแดงแล้วก็ผึ่งน้องเขาไว้แล้วนะคะ ก็ได้ปลูกต้นจอมแล้วด้วย กลัวน้องเขาเฉานะคะ แต่วันนี้อากาศดีฝนตก ได้ทั้งหมด ยี่สิบหก ชิ้นนะคะ แล้วน้ำก็นำต้นจอมเขาไปอบไว้ในกระโจมเหมือนเดิมแล้วด้วยค่ะ ยังไงน้ำก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆชาวบอนสีทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องน้ำไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้ำจะลงให้ทุกคนได้ดูกันในช่องนี้นะคะ